หลากหลายเรื่องราวกับ Usuper.channels รบกวนกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
บุกไร่อ้อยกันครับ ดูวิวข้างหน้าสวยสวย นี่เรามาในแนว adventure ก็จะต้องมีคลิปบุกไร่อ้อยหน่อย แต่ที่นี่ไม่มีหมีนะครับ ไม่มีหมี ไม่มีหมีให้ไปล้อมจับ มีแต่ไร่อ้อย แล้วด้านหน้านะครับหน้าภูเขาสวยๆนะครับ มือจะสั่นๆไปนิดนะครับกล้องโอ้ย เห็นท้องฟ้าสวยงามครับดูแล้วมันก็ชื่นใจสำหรับคนที่ชอบป่าเขาลำเนาไพรนะครับ แต่คนที่ชอบในเมืองก็อาจจะธรรมดา แต่ถ้าแนว adventure หน่อยก็จะสวยงามครับเดี๋ยวเรามาดูนี่ครับ ในลำมีน้ำไหลเลย น้ำเต็มลำเลยครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆ เราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ